สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พบกับลุยกองข่าวและลูกปัดนัชยาสงวนสุขค่ะลูกปัดจะพาไปลุยเรื่องของของกินอีกแล้วแต่วันนี้ไม่ใช่ของคาวค่ะเราจะพาไปพบกับของหวานหวานที่นี่เขามีโรงงานทำช็อกโกแลตเองเลยมันจะอุ่นๆนะคุณผู้ชม อืมไม่อยากวางช้อนเลยแต่ละอย่างก็คือจะมีรสชาติที่แตกต่างกัน
ใช่ครับแต่สิ่งที่เราได้รับรางวัลมาคือ dark milk chocolate
ป๊อปคอร์นเนี่ยสำหรับที่นี่นะคะ ก็จะเป็นคู่กับในทุก
ค่ะ
ๆ เมนูขนมแล้วก็เครื่องดื่มเลยค่ะ
โอ้ยตายแล้วน่าทานมากไอศครีมเนื้อละมุนมากนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะคือต้องบอกว่าทุกเมนูเราจะไม่มีแต่งกลิ่นแต่งสี
ที่แรกที่จะพาไปชิมนะคะเป็นช็อกโกแลตแบบไทยแท้เขามีวิธีการทำอย่างไรปัดบุกถึงครัวเลยค่ะพี่อิ๋วคะเห็นบอกว่าที่ร้านนี่เป็นช็อกโกแลตสัญชาติไทย
คอนเซปต์เราคือร้านต้องการให้ความเป็นไทยสื่อออกมาแสดงเอกลักษณ์ของรสชาติให้คนไทยเห็นให้คนต่างชาติเห็น
จุดเด่นของแบบว่าโกโก้ที่เอามาทำเนี่ยมันเป็นยังไงคะพี่อิ๋ว
เราหมักเมล็ดโกโก้เองเพราะฉะนั้นรสชาติมันก็จะเป็นรสชาติพิเศษของเราตัวได้รางวัลคืออันนี้ครับตัว dark milk chocolate
แล้วแล้วแบบลักษณะเด่นของมันก็คือช็อกโกแลตไทยถูกป่ะอันเนี้ย
ใช่ครับใช้โกโก้นครศรีธรรมราชครับ
เห็นแบบมีสีชมพูชมพูอันนี้
double dark chocolate ครับข้างนอกเป็น dark chocolate ข้างในก็เป็น ganache ช็อกโกแลต
อืมกานาช
แล้วก็ bittersweet milk chocolate เนี่ยข้างนอกเป็น dark ข้างในเป็น milk chocolate
แล้วอันนี้อะคะสีชมพู
อันนี้เป็นบองบอนครับเป็นไส้ไส้นมเย็นครับ
เดี๋ยวให้พี่อิ๋วพาไปดูข้างในดีกว่าว่าแบบ
ได้ครับ
กว่าจะมันเป็นช็อกโกแลตแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนี่มันแบบยากลำบากขนาดไหนอะให้พี่อิ๋วนำดีกว่าที่นี่เขามีโรงงานทำช็อกโกแลตเองเลย
ได้ครับ ได้ครับ
ใช่ไหมพี่อิ๋ว นี่มันก็จะเนียนๆคุณผู้ชมอันนี้คือแบบว่าใส่ตัวโกโก้มีน้ำตาลและมีนมได้ไหมพี่อิ๋ว
ไม่มีครับอันสูตรนี้ไม่มีนมนี่สำหรับช็อกโกแลตสำหรับทำบองบอง
ส่วนอันนี้เออหนูจะได้ชิมไหมอะคะพี่อิ๋ว
อ๋อชิมอย่างนี้เหรอครับ
ชิมได้ไหมคะเป็นช็อกโกแลตสดเลยใช่ไหมพี่อิ๋ว
คือช็อกโกแลตเหลวดีกว่าครับ
เป็นเหลวๆอย่างเงี้ยมันจะอุ่นๆนะคุณผู้ชม
ใช่ อ่าเนี่ยครับอุณหภูมิประมาณสามสิบสองไม่ขมนะครับ
ไม่ขมรสชาติดีมาก โอ้ยตอนนี้เต็มหมดเลยค่ะเมนูช็อกโกแลตพี่อิ๋วค่ะเราจะเริ่มชิมจากอันไหนก่อนดีอะคะพี่อิ๋ว
อ่าเครื่องดื่มก่อนไหมครับ
เครื่องดื่มก่อนนะคะเป็นมัชเมลโล่
ฮอตช็อกโกแลตไหมครับ
หนูขออนุญาตตักด้วยโอ้ยตายตาย อืม ฟิน มันมีมัชเมลโล่ด้วยแล้วแบบมีช็อกโกแลต
ใช่แล้วถ้าเป็นน้ำก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง
อุ่นๆ soft ๆอะแต่ว่าทานได้เรื่อยๆอืมไม่อยากวางช้อนเลยอันนี้ค่ะอันนี้เป็น
อ่าช็อกโกแลตเย็นครับ
ช็อกโกแลตเย็นคนๆวนๆไปมาอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยแต่ลูกแม่
แล้ว ใช่ครับแล้วดูดแล้วติดขึ้นมา
ตัวที่เป็นอันข้างบนนะที่เป็นอันเนี้ย เป็นช็อกโกแลตที่รู้สึกว่าทานแล้วฟินอะคือกินได้เรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากจะละเลียดให้หมดแก้วนะคะคุณผู้ชม และนอกจากนี้ค่ะพี่อิ๋วมีอันไหนอีกเอ่ย
อันนี้เป็นบองบอนครับ
แต่ละอย่างก็คือจะมีรสชาติที่แตกต่างกัน
ใช่ครับแต่ละอย่างรสชาติแตกต่างกัน
ตายแล้วพี่อิ๋วอย่างนี้ใครที่มาที่ร้านก็ต้องมาลองให้ครบทุกอย่าง แต่รสชาติที่แบบดั้งเดิมจริงๆ แล้วเขาได้รางวัลมาก็คือสองถ้วยนี้
อ่าครับ อันนี้เป็นช็อกโกแลตบาร์ที่ได้รางวัลสิ่งที่เราได้รับรางวัลมาก็คือ dark milk chocolate
อืมเอ้ยอันนี้กินเพลินมากพี่อิ๋วบอกเลยว่ากินอันเดียวไม่พอ พี่อิ๋วค่ะทีนี้อยากให้พี่อิ๋วฝากร้านนิดนึงสำหรับใครที่สนใจเป็นแบบคอช็อกโกแลตเลยอยากจะแวะมาชิม
ร้านพาราไดซ์ครับ อยู่หลังอนุสาวรีย์
ค่ะ
สิบสี่ ตุลาครับเปิด
ค่ะ
เก้าโมงสี่สิบห้า ปิด หกโมงเย็นครับ
ค่ะ ใครสนใจแวะมาชิมได้ แล้วก็ได้เห็นการผลิตช็อกโกแลตไปด้วย แล้วก็จะได้ฟินๆค่ะกับช็อกโกแลตหลายเมนูให้คนที่เป็นคอช็อกโกแลตได้มาชิมแล้วก็ฟินมีความสุขไปในตัวค่ะ ต้องขอบคุณพี่อิ๋วมากๆนะคะ ยังหวานกันต่อนะคะคุณผู้ชมจะพาไปบุกคาเฟ่ป๊อปคอร์นกันซะหน่อย อื้อหือที่นี่เขามีป๊อปคอร์นหลากหลายรสชาติให้เลือก และรังสรรค์เป็นเมนูที่ถือว่า เอ๊ะ ไม่น่ามาทำใส่ป๊อปคอร์นได้คุณผู้ชมจะมีเมนูอะไรบ้างนั้น ปัดพาไปเลยถึงที่นี่ค่ะเพนนีป๊อปคอร์นคาเฟ่ค่ะ ผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างคะคุณหญิงคะ
ค่ะที่นี่ก็คือหลักๆเนี่ยเราเริ่มมาจากในส่วนของป๊อปคอร์นก่อนนะคะซึ่งป๊อปคอร์นเราทั้งหมดมี
ค่ะ
หก รสชาติด้วยกันนะคะก็มีในส่วนของคาราเมล
ค่ะ
original นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นรสที่ขายดีมาก รวมถึงในส่วน low sugar นะคะสำหรับคนที่ชอบหวานน้อย
ค่ะ อา
นะคะ แล้วก็มีในส่วนของช็อกโกแลตค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทั้ง สาม รสชาติเนี่ยมีแมคคาเดเมียกับอัลมอนด์ด้วยนะคะ
อ๋อมีถั่วด้วย มีโปรตีนอะไรอย่างงี้อยู่ในนั้นด้วยเรียบร้อยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ รวมถึงในส่วนของทุเรียนหมอนทอง ข้างในจะมีทุเรียน freeze dry เป็นชิ้นๆให้ด้วยนะคะทานคู่กันอร่อยเข้ากันกำลังดีเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮน่าทานมาก ค่ะ อา
แล้วก็มีในส่วนของรสชีสนะคะ แล้วก็รสไข่เค็มค่ะ
ค่ะ อุ๊ย น่าทานหมดเลยค่ะ ใครที่เป็นสายหวานเนี่ยเขาบอกว่าป๊อปคอร์นมาทำเป็นขนมได้ด้วย
ค่ะ ต้องบอกว่าป๊อปคอร์นเนี่ยสำหรับที่นี่นะคะ ก็จะเป็นคู่กับในทุกๆเมนูขนมแล้วก็เครื่องดื่มเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณมาที่นี่คุณได้ทานเครื่องดื่มควบคู่กับในส่วนของป๊อปคอร์นแต่ละรสชาติด้วยค่ะ
ค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมเมนูที่บอกว่าเป็นของหวานแล้วก็มีป๊อปคอร์นจริงๆมีหลายเมนูมากใช่ไหมคะคุณหญิงคะ
ใช่ค่ะ เช่นในส่วนของตัวนี้ค่ะ เพนนีชีสเค้กทานกับป๊อปคอร์นรสชีสคู่กับไอศครีมฮาเซลนัท
ถนัดทั้งชีสด้วย อืม ละมุนค่ะแล้วก็สำคัญคือหวานน้อย
ใช่ค่ะ ทุกเมนูที่นี่เราเน้นหลักก็คือต้องหวานน้อย
หอมมาก โอ๊ยตายแล้วน่าทานมากไอศกรีมเนื้อละมุนมากนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ คือต้องบอกว่าทุกเมนูเราจะไม่มีแต่งกลิ่นแต่งสีส่วนตัวมาก็จะแนะนำ
ค่ะค่ะ
toast pop ชาไทยนะคะ
ค่ะ
ทานคู่กับไอศครีมจะราดด้วยซอสชาไทยนะคะ
ว้าว อืมหอมชาไทยแล้วก็ไอศครีมช็อกโกแลตนี่คือเข้มข้นช็อกโกแลต
ค่ะ ทุกอย่างดูเหมือนจะไม่เข้ากันแต่เมื่อจัดลงตัวแล้วทุกอย่างเข้ากันพอดี
mix รวมแบบดีมากลงตัวมากค่ะอืม ใครชอบชาไทยแนะนำอันนี้เลยหอมมาก
อันนี้สำหรับคนที่ชอบช็อกโกแลตเลยนะคะก็คือช็อกโกแลตจริงๆเลยเพราะว่าเข้มข้นด้วยช็อกโกแลต
เดี๋ยวนะคะข้างในเหมือนจะมีลาวาข้างในใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
นี่อุ้ยลาวาทะลักออกมาค่ะคุณ แล้วก็ทานคู่กับตัวนี้ นี่นะคะ ปึ๊บ นี่จ้ะ เข้มข้นค่ะเข้มข้นช็อกโกแลตมาก
เป็นไงคะเข้มข้นใช่ค่ะสำหรับคนที่ชอบช็อกโกแลตเนี่ยคือแนะนำเลยว่าเมนูนี้โดยส่วนมากนะคะทุกคนบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยมากค่ะเป็นอะไรคะคุณหญิงคะ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนมนะคะเป็นนมรสชาติป๊อปคอร์น
ค่ะ ไม่เคยทานด้วยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้สดชื่นมากคุณผู้ชมแล้วก็มีความหอมและรวมถึงป๊อปคอร์นค่ะคุณผู้ชมเป็นสิ่งที่เหมือนแบบเป็นแกล้มๆหน่อย อยากให้ฝากร้านนิดนึงค่ะร้านอยู่ตรงไหนคะ
ค่ะก็เรามีสองสาขานะคะเรามีที่ในส่วนของที่สาขาพารากอนนะคะก็อยู่อยู่ชั้น จี นะคะก็คือที่นี่เลยแล้วก็ในส่วนของสาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นเจ็ดนะคะสามารถที่จะมาลองในส่วนของเมนูขนมและก็เครื่องดื่มนะคะที่ทานคู่ป๊อปคอร์นได้เลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณหญิงมากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ชมลุยกองข่าวทาง True four U ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลุยทุกที่เลยจ้า